ได้ย่างออกมาแล้วมันก็อดใจบ่ได้เนาะพี่น้อง ว่าสิย่างออกมาจักหน่อยมันบ่แม่นจักหน่อยแหละ ผมย่างมา เดี๋ยวกลับย้อนหลังไปแฮ่งไกลพี่น้อง ย่างมาจากพุ่นจากเลาะเลาะเรือใหญ่ผมย่างมา มองกลับหลังไปก็ยังอยากย่างกลับอีกอยู่เสียดาย <laughs> ความสวยงามพี่น้องเอ้ย ลมก็กำลังเริ่มมาพี่น้องกำลังเย็นๆแต่อุ่นใจนำแสงแดดหน่อยหนึ่งเพราะว่าแดดก็ยังให้ความอบอุ่นสำหรับเราอยู่ เริ่มเย็นอยู่พี่น้องเริ่มหนาวอยู่ปวดเล็บปวดมือเข้าแล้วแหละ แต่ว่าก็อดทนอีกจักหน่อยเนาะพี่น้อง พาพี่พาน้องย่างเลาะเบิ่งก่อน เก็บเอาภาพบรรยากาศเก็บเอาความสวยงาม อีกจักหน่อยก่อนพี่น้อง ลุยต่อลุยต่อมันได้ออกมาแล้ว เอาความดื้อสู้กับความหนาวเนาะพี่น้อง เราได้ออกมาเห็นเราได้มาสัมผัสแล้ว ต้องไปให้มันรู้ต้องไปให้มันถึงพี่น้อง ยิ่ง หุบเหวตัวนี้เป็นเหวเลยพี่น้อง เบิ่งมันซัดเข้ามาพุ่นน่ะ เป็นโกน เป็นกระวากเลย เนี่ยมันกำลังเริ่มแตกพี่น้อง แต่เกิดตรงใดที่เพิ่น ต่อไปเดี๋ยวมันก็แตกแตกลงไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็พังลงไปพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ยังบ่พังง่ายพี่น้องยังยังยังหนาอยู่ยังสูงอยู่ แต่ว่าก็ใช้เวลาอีกบ่โดนครับถ้าเกิดมีแสงแดด หรือว่ามีฝนตกลงมานี่ ส่วนมากน้ำฝนพี่น้อง ถ้าเกิดฝนตกนี่ละลายไวครับ ก็ธรรมดาเนาะน้ำฝนมาถืกกันกับน้ำแข็งมันก็ละลาย น้ำกับน้ำแข็ง แต่ว่าถ้าเกิดแสงแดด ถูก ยังบ่ปานใดพี่น้องแสงแดดนี่ยังละลายน้ำแข็งบ่ค่อยได้ เพราะว่าแสงแดดให้ความอบอุ่นยังยังน้อยพี่น้อง บ่สู้บ่สู้น้ำฝนน้ำฝนนี่ละลายมาถูก ฝนตกมาคืนเดียว ละลายไปแบบ กะทันหันเลยเด้อครับถ้าเกิดตกหนักๆละลายไวกว่า แสงแดดอีก ซึ่งแสงแดดประเทศนี้ค่อนข้างจะบ่ค่อยมีความหมายปานใดพี่น้อง แสงแดดมาต้องกันกับน้ำแข็งแบบนี้ แค่ละลายไปช้าๆพี่น้องละลายไป บ่สะทบสะเทือนปานใดครับ แต่ว่าก็ให้ความอบอุ่นอยู่พี่น้อง มันก็ให้ความอบอุ่นสำหรับคนเราออกมาย่างเล่นมาเลาะมาเที่ยว มันก็ได้ความอบอุ่นไปอีกอย่างหนึ่ง แตกต่างจาก จากที่บ่มีแสงแดด เราสิย่างบ่ค่อย บ่ค่อยได้โดนพี่น้อง โอ้เบิ่งเหวนี่พี่น้อง เบิ่งน้ำมันซัดเข้ามาเป็นกระวือกกระวือกอยู่ ตื่นเต้นตื่นเต้นพี่น้อง กำลังแตกพี่น้อง กำลังแตกกำลังเหล่า มันก็เริ่มโยดก็เริ่มแตกเป็นเปียงเป็นนั่นออกไปพี่น้อง ซึ่งตรงนี้มันหนายังค่อนข้างหนาพี่น้องยังย่างได้สบาย ซึ่งตรงที่มันบางๆมันก็เริ่มแตกลอยออกไป ลอยออกไปทางนอก ลอยไปลอยมาเดี๋ยวมันก็กลายเป็นน้ำครับ เลี้ยวไปทางไกลๆมันขาวทั่วไปเบิดเลยพี่น้องเป็นก้อนเป็นก้อนลอยไปนะ พยายามเก็บภาพมาให้พี่น้องเขาเบิ่ง แต่ว่ามันก็ แค่โทรศัพท์มือถือเนาะพี่น้อง <laughs> ภาพบรรยากาศหรือว่าภาพออกมาอาจจะบ่ค่อยสวยงามปานใด เดี๋ยวไปไกลๆแฮ่งงามพี่น้อง ขาวมากๆ นี่แหละที่ผมมักมาเล่น ขอแต่ว่าได้แสงแดดพี่น้อง ได้บรรยากาศได้รสชาติ ย่างเล่นย่างเที่ยวบ่เบื่อนะพี่น้อง เป็นบรรยากาศของเมืองหนาว บรรยากาศออกมาก็จะพอประมาณนี้พี่น้อง ปีนี้ยังบ่หนาวปานใดพี่น้องบ่บ่ถึงมากับ บ่ถึงมาดน แค่ระยะหนาวมาแป๊บเดียว แตกต่างจากเมืองที่ผมเคยอยู่ ตอนที่ผมเข้ามาอยู่ประเทศนี้ใหม่ๆเมืองที่ผมเคยอยู่แต่กี้ ผมเคยไปอยู่เขตแอลเบอร์ตา เป็นโซนอีกโซนหนึ่งครับคนละฝากซีกคนละซีกประเทศ เมืองนั้นจะหนาวกว่านี้ครับ แอลเบอร์ตานั้น หน้าหนาวจะหลายครับ หน้าร้อนแป๊บเดียวพี่น้องแอลเบอร์ตา ผมเคยไปอยู่เมือง เป็นรัฐอีกรัฐหนึ่งนะรัฐแอลเบอร์ตานะ หน้าหนาวจะค่อนข้างหลายพี่น้อง หิมะหลายกว่านี้ หิมะตกปกคลุมทั้งภูเขาทั้งแม่น้ำครับ เพราะมันเป็นโซนที่หนาว โซน โซนนั้นหน้าร้อนจะประมาณเดือนกว่าๆพี่น้อง ส่วนใหญ่จะเป็นหน้าหนาว ซึ่งผมได้ไปอยู่ รัฐ แอลเบอร์ตานั้นประมาณปี สองพันหกฮอดสองพันแปดครับ อยู่ประมาณเกือบสองปี ผมก็เลยอพยพ โยกย้ายมาอยู่รัฐ ออนตาริโอ ซึ่งเดินทางมาแต่กี้ ผมมาอยู่นี่ประเทศนี้ใหม่ๆเนาะพี่น้องยังบ่ทันได้ เก่ง แค่ศึกษาการเดินทางตอนนั้นได้มาทางรถบัสพี่น้อง <laughs> นั่งรถบัสมา จากเมืองที่ผมอยู่แต่กี้จากรัฐแอลเบอร์ตา มารัฐนี้สองมื้อ เอ้ยสามมื้อสองคืนพี่น้อง จั่งมาฮอด สมัยแต่กี้ก็สมบุกสมบันอยู่พี่น้อง แต่ทุกมื้อนี้มันผ่านไปแล้วเนาะ ตอนที่เราเจออุปสรรค มันอาจจะยิ่งใหญ่พี่น้อง เรามองไปข้างหน้ารู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่มัน คือเราสิไปได้บ่ว่าความคิด แต่ว่าหลังจากเราพ้นผ่านไปผ่านพ้นมาแล้ว มองกลับย้อนหลังไปเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยพี่น้อง ขอแต่ว่าเราอย่าท้อใจ สู้ คนเราเกิดมาทุกชีวิต มีอุปสรรค มีปัญหาทุกคนครับ อยู่ที่ว่าไผสิเจอเรื่องใหญ่หรือว่าเรื่องน้อย บางครั้งเราเหลียวเบิ่งอาจจะเป็นเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่พี่น้อง เป็นทางตัน แต่ว่าผมเชื่อว่าปัญหาทุกปัญหามีทางออกพี่น้อง ขอแต่ว่าเราอย่าท้อ ให้เรามีจิตใจที่มั่นคง เดี๋ยวจักมื้อหนึ่งเราก็ผ่านพ้นไปได้พี่น้อง เป็นกำลังใจให้ครับ อาจจะช่วยเหลือหยังบ่ได้ แต่ว่าก็ยังดีเนาะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันและกันครับ แค่กำลังใจก็สามารถเฮ็ดให้คนลุกขึ้นสู้ได้ ผมเชื่อไปแนวนั้นครับ ดีกว่าเราบ่มีหยังให้กันเนาะพี่น้อง แค่คนมี มีคนแวะเข้ามาทักทายให้กำลังใจนี่มันก็รู้สึกมีฮึด มีแรงฮึดต่อสู้ขึ้นไปคือกันพี่น้อง เพราะฉะนั้นการการให้กำลังใจกัน เป็นสิ่งที่สวยงามเสมอพี่น้อง ถึงเราสิช่วยเงินช่วยทองหรือว่าช่วยกันแนวอื่นบ่ได้ แต่เราก็ยังมีกำลังใจให้กันและกันครับ ไปย่างต่อพี่น้อง แสงแดดออก ได้เวลาต้องย่างต่อพี่น้อง <laughs> ย่างเอาเก็บ โซนนี้รู้สึกว่าจะเปื้อนหน่อยหนึ่งพี่น้อง มันบ่ได้เป็นเปื้อนไอ้ขยะอันนั้นเด้พี่น้อง เปื้อนไอ้เศษของใบไม้ที่เป็นเน่าเป็นเปื่อยเป็นทับถมมานะพี่น้องซัดมากับน้ำแข็งแรงลมซัดมาที่เป็นใบไม้ที่เป็นเนี่ยผมสิซูมให้เป็นเศษใบไม้ที่เป็นเน่าเป็นเปื่อยนะพี่น้อง เรามองเบิ่งมันคล้ายๆกันกับขี้โคลนขี้นั่นมันบ่แม่นพี่น้อง เป็นเศษใบไม้ที่เพิ่นเน่าเพิ่นเปื่อย เดี๋ยวก็น้ำแข็งก็ละลายลงไปพี่น้อง เดี๋ยวมันก็ลงไปในพื้นดิน ก็เป็นธรรมดาเนาะพี่น้อง ก็ยังดีกว่าโซนทางประเทศเราอยู่ คันแม่นเว้าเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นทางบ้านเราเคยไปเที่ยวทะเล มันก็เป็นขยะอีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นขยะจากธรรมชาติพี่น้อง มันก็บ่น่าเกลียด มันบ่แม่นถุงพลาสติก มันบ่แม่นขวดน้ำ หรือว่าเป็นเศษขยะอีกอย่างหนึ่งนะ อันนี้เศษขยะหมู่นี้มันละลายไปเองพี่น้อง ก็เป็นขยะจากธรรมชาติก็ยัง ยังเบิ่งออกมาสวยงามไปอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง สบายหูสบายตา ซึ่งปล่อยให้ธรรมชาติบำบัดธรรมชาติไปเนาะพี่น้อง ขาวกระจะได้แถวนี้ <laughs> บ่รู้ว่ากระรอกน้อยลงยังพี่น้อง เพราะว่าผมมามื้อเช้านี่เพิ่นยังบ่ลงนะ เดี๋ยวย่างเล่นย่างเลาะจักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวผมสิพากลับขึ้นไปข้างบน คนกำลังเริ่มออกมานะพี่น้อง ย่างเลาะไปเรื่อยๆพี่น้อง โอ้ยสุดยอด เดี๋ยวออกมาย่างเลาะย่างเล่นผมก็บ่ค่อยอยาก <laughs> นี่แหละที่ผมย่างที่ผมมักออกเลาะประเทศนี้ เพราะว่าธรรมชาติของเขาเจ้ามันยังอุดมสมบูรณ์หลายพี่น้อง แต่ละเดือนแต่ละช่วงของกาลเวลามันก็บ่คือกันเนาะพี่น้อง สถานที่เดียวแต่ว่าหน้าร้อนมันก็เป็นความสวยงามไปอีกอย่างหนึ่ง หน้าหนาวมันก็ออกมาอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดหน้าฝนก็ไปอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง ได้ความรู้สึกได้รสชาติไปคนละอย่าง สถานที่หม้องเดียวแต่ว่ามันก็ให้ความรู้สึกเราแตกต่างกันไป ซึ่งหน้าหนาวก็ได้รสชาติออกมาประมาณนี้พี่น้อง เราก็บ่คิดว่าเราสิลงมาย่างอยู่ในทะเลได้เนาะพี่น้อง แต่ว่าก็เป็นไปได้พี่น้อง <laughs> บ่น่าเชื่อว่าสิลงมายืนอยู่จุดนี้ได้ นี่แหละที่พระเจ้าเพิ่นสร้างให้เรา บ่ต้องไปหาเรียนมนต์วิเศษพี่น้อง <laughs> บ่ต้องใช้คาถาก็สามารถออกมาย่างเล่นได้ในแม่น้ำ มีความรู้สึกตื่นเต้นไปอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง เสียงลมลมเริ่มมาแล้วพี่น้อง น้ำเริ่มขยิบขยับแล้ว ลมมาถ้าเกิดมีแดดก็ยังพอย่างเล่นอยู่พี่ ยังพอย่างเลาะย่างเล่นอยู่พี่น้อง เบิ่งมันกำลังลาวพี่น้อง แต่ยังแข็งพี่น้อง ยังแข็ง โอ้เพิ่นยังหนาอยู่ ยังประมาณเม็ดหนึ่ง เบิ่งม่วนที่เพิ่นแตกหักลอยออกไป เป็นเกาะเป็นก้อนปานลอยกระทง เดี๋ยวเพิ่นก็ลอยไปเกาะกันอยู่มุมสุดครับ เพราะว่าแล้วแต่แรงลม ถ้าเกิดแรงลมพัดไปทางพู้นเพิ่นก็ไปเกาะอยู่มุมพู้นครับ แต่ว่าถ้าเกิดแรงลมพัดกลับมามันก็กลับมาเกาะกันคือเก่าพี่น้อง กลับมาเกาะมาติดกันอยู่นี่คือเก่า ซึ่งแรงลมช่วงนี้ก็เปลี่ยนแปลงแต่ละมื้อ บางมื้อก็พัดออก บางมื้อก็พัดเข้า บางมื้อเพิ่นพัดเข้ามาในออกไปทะเลทางนอก เพิ่นก็ลอยออกไปไกลๆพู้นครับ แต่ว่าถ้าเกิดบางมื้อแรงลมพัดกลับเข้ามามันก็มาเกาะกันคือเก่า ย่างเลาะไปอีกพี่น้อง เดี๋ยวออกมาแล้ว <laughs> ฝรั่งเขาเห็น <laughs> เขาก็สิงึดเด้อ มันย่างออกไปเฮ็ดหยังก็สิว่าเดะ <laughs> เพราะบ่เห็นไผย่างออกมาพี่น้อง ผมย่างออกมานี่ประมาณเกือบชั่วโมงแล้วเดะ บ่เห็นไผย่างออกมาเล่น ส่วนมากเขาเจ้าสิย่างอยู่ข้างบน ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง เอาความดื้อความมึนเรา <laughs> ดื้อในสิ่งที่บ่ผิดกฎหมายบ่เป็นหยังพี่น้อง เราก็เพียงแค่ว่าระวังไปในจุดที่ว่ามันบ่อันตรายแค่นั้น มันก็ยังให้ความปลอดภัยอยู่พี่น้อง ยังสูง น้ำแข็งยังหนาสูงเลย ยิ่งเหลียวไปข้างหน้าท่วมหัวพู้นเดะพี่น้อง ถ้าเกิดวัดจากระดับน้ำขึ้นมานะ เป็นโพนสูงท่วมหัวพู้น โอ้ สิอ่อนความงามพี่น้อง แสงแดดส่อง ได้รสชาติได้บรรยากาศขนาด ดีใจภูมิใจอย่างหนึ่งที่เจ้าของได้มายืนในจุดนี้พี่น้อง บ่น่าเชื่อว่าสิออกมายืนได้ แม่น้ำทั้งแม่น้ำกลายเป็นน้ำแข็งพี่น้อง ยิ่งมองภาพรวมออกมาแล้วสวยงามขนาด แสงแดดออกพี่น้องมันก็เลยได้ภาพงาม แต่ว่าคันสิสู้กับสถานที่จริงสายตาเรามอง มันก็อาจจะแตกต่างกันไปเนาะพี่น้อง แต่ว่าผมก็สิพยายามถ่ายทอด เก็บเอาภาพบรรยากาศ ให้ได้ความรู้สึกคล้ายเคียงที่สุดพี่น้อง เก็บมาให้พี่ให้น้องเราเบิ่ง ย่างมาตั้งไกลพี่น้อง ย่างมานี่เกือบประมาณชั่วโมงแล้วเดะผมย่าง แต่ว่าก็ยังมีความตื่นเต้น ยังน่าลุ้นอยู่พี่น้อง พู้นย่างไปจนฮอดป้ายเหลืองเหลืองนั่นจะเป็นป้ายสุดของเขตรัฐบาลพี่น้อง ต่อไปมันจะเป็นที่ส่วนบุคคล แต่ว่าเราย่างอยู่ในริมทะเลมันก็อาจจะย่างไปได้ไกลอยู่ เราบ่ได้ไปเหยียบพื้นที่เพิ่นเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องย่างเลาะไปเรื่อยเรื่อยเบิ่งก่อน มันได้ออกมาแล้ว ที่จริงเพิ่นก็บ่อยากให้ไปบุกรุกสถานที่เพิ่นหรอกครับ เพราะว่ามันเป็น เป็นสถานที่ส่วนบุคคล เขตของรัฐบาลเพิ่นก็ติดป้ายบอกอยู่ครับ แต่ว่าถ้าเกิดที่ส่วนบุคคลมันก็ติดป้ายบอกคือกัน แต่ว่าเราบ่เราบ่ได้ไปเหยียบพื้นที่เพิ่นพี่น้องเรายังอยู่ในน้ำพื้นที่ของทะเลอยู่ ก็ ยังพอย่างเล่นย่างอันนั้นได้อยู่ ไปย่างเลาะ เลาะไปต่อพี่น้อง ซ้ำแสงแดดยัง มีให้ความอบอุ่นเราอยู่ โอ้ย สวยงามพี่น้อง น้ำแข็ง ขาวโพลนเลยตรงนี้ สะท้อนกันกับแสงแดด ออกมาสวยงามขนาดนั้น ลุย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 ต่อ